ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับป๊อปจากช่อง PoP Chanal นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Immortal Kingdom วันนี้นะครับเป็นวันแรกของการ Open Beta นะครับ และผมได้เข้ามาลองเล่นเป็นครั้งแรกด้วยนะครับสำหรับการ Open Beta ในวันนี้นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับในการแนะนำวิธีการเล่นนะครับดันเจี้ยนต่างๆ ตอนเปิดเกมแล้วก็แนะนำอาชีพ แล้วก็มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับ พร้อมกับวิธีการใช้โค้ดไอเทมนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าโค้ดไอเทมตัวนี้ได้อะไรบ้างนะครับผมโอเคครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะแจกโค้ดไอเทมก่อนเลยนะครับก่อนที่จะเข้าเล่นเกมนะครับผมก็เป็นโค้ดไอเทมตามที่ขึ้นไว้ด้านบนนะครับแล้วก็จะมีมีวิธีใช้งานดังนี้นะครับผมเวลาเราเข้าเกมไปนะครับมันก็จะเจอหน้าต่างเกมแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เรากดไปที่ปุ่มตั้งค่านะครับตรงด้านซ้ายล่างนะครับผมกดที่ปุ่มตั้งค่าทางด้านซ้ายล่างเราจะมี เจอคำว่า Item Code นะครับผมแล้วก็กรอก Item Code ลงไปนะครับตามที่ผมได้ขึ้นไว้ให้นะครับผมแค่นี้เราก็จะได้รับแล้วนะครับไอเทมกวางหิมะหนึ่งชิ้นนะครับผมปีศาจนักล่าหนึ่งชิ้นนะครับทองหนึ่งล้านเหรียญนะครับแล้วก็เพชรแบบผูกบัญชีนะครับ สามพัน เพชรแล้วก็สัญญาอัญเชิญจิตนักสู้นะครับสิบชิ้นนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะครับเดี๋ยวผมจะเล่นเซิร์ฟนี้เลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเซิร์ฟอื่นน่าจะเต็มไปแล้วเพราะผมเล่นช่วงประมาณค่ำๆนะครับอ่ะโอเคเข้าไปเลยนะครับ
<laughs> จุดไฟเถอะระเบิดเลย
อ่า ก็เจอกับหน้าตัวละครนะครับโหต้องบอกว่าอันนี้คือผมเล่นใน iPad นะครับ บอกเลยว่ากราฟิกโคตรดีนะครับภาพโคตรสวยดูดิภาพสวยมากอันนี้คือต่อเข้ามาในคอมแล้วนะภาพยังแบบชัดมากนะละเอียดมากนะครับ เออ ไม่รู้เลยผมรู้สึกว่าภาพมันดีกว่าตอนผมเล่นตอน closed beta ว่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูอาชีพก่อนนะครับผมอาชีพตอนนี้ก็จะมีทั้งหมดนะครับห้าอาชีพนะครับเดี๋ยวผมเริ่มจากอาชีพแรกเลยแล้วกันนะครับ Dancer นะครับผมนี่ นะครับตัวอาชีพ Dancer เนี่ยจะเป็นอาชีพที่ใช้การโจมตีระยะไกลนะครับแล้วก็โจมตีเป็นกลุ่มค่อนข้างเก่งนะครับจะเห็นว่าแถบการโจมตีเป็นกลุ่มของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับแต่ว่าอาจจะด้อยเรื่องการโจมตีเดี่ยวกับฟื้นฟูแล้วก็พลังป้องกันนะครับมีแค่เพศเดียวให้เลือกนะครับมีเพศหญิงเพศเดียวนะครับ อ่าแล้วก็อาชีพต่อไป Assassin นะครับผม
กลัวกำลังมา
อืมอาชีพหลักเราเลยนะครับนี่โอ้โหโคตรเท่นะครับอาชีพ Assassin ก็จะโดดเด่นทางด้านเรื่องความว่องไวนะครับแล้วก็โจมตีเดี่ยวนะครับผมโจมตีกลุ่มอาจจะไม่โดดเด่นขนาดนั้นนะครับอาจจะเห็นจะเห็นว่า Dancer เนี่ยจะมีพลังโจมตีกลุ่มที่ค่อนข้างสูงกว่านะครับพลังป้องกันก็อยู่ระดับกลางๆนะครับฟื้นฟูก็ไม่ได้สูงมากนะครับจะเน้นไปที่เรื่องของความว่องไวนะครับแล้วก็โจมตีเดี่ยวนะครับเออก็เป็นอาชีพหลักของเราอยู่แล้วนะช่องเราก็เล่นแต่ Assassin อยู่แล้วนะครับอาชีพต่อไปนะครับ Warrior นะครับผม Warrior นี่จะเป็นตัวแท้งนะครับนะโจมตีเดี่ยวก็ค่อนข้างที่จะสูงนะพลังนะครับ แต่ว่าจะน้อยกว่า Assassin หน่อยนะครับ ส่วนด้านควบคุมก็อยู่ระดับกลางๆนะครับ จะจะโดดเด่นไปทางด้านการโจมตีกลุ่มนะครับ พลังป้องกันค่อนข้างสูง ฟื้นฟูอยู่ระดับปานกลางนะครับ อันนี้ก็สำหรับสายแท้งนะ ใครที่ชอบแบบสายลุยๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะชอบ Warrior นะครับ
วิญญาณแห่งเวทมนต์
อาชีพต่อมานะครับเป็นนักปราชญ์นะครับผมหรือว่า
ได้ข้าสมใจหวัง
Wizard นะครับ Wizard จะเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับโจมตีเดี่ยวค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ ควบคุมสูงนะครับ พลังโจมตีกลุ่มค่อนข้างสูง ถือว่าสูงมากนะ สูงกว่า Dancer ด้วยซ้ำนะครับ พลังป้องกันกับพลังฟื้นฟูก็พอๆกับ Dancer นะครับผม แล้วก็เป็นการโจมตีแบบเวทมนต์ด้วยนะครับ อาชีพสุดท้ายนะครับจะเป็นปืนศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรือว่า Gunner นะครับผม แต่อันนี้อาชีพนี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือสามารถเลือกเพศได้นะครับ
จุดไฟค่ะ
จะเป็นแบบ
ระเบิดเลย
สาวน้อยก็ได้ หรือจะเป็น
แสงไฟลุกโชน
ผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ
เมื่อจอปึ๊บ
นี่สาวน้อยคือค่อนข้างที่จะน่ารักมากนะครับใครชอบที่แบบใครที่แบบชอบคิ้วๆหน่อยอาจจะชอบตัวนี้นะโอ้นะครับ
จุดไฟค่ะระเบิดเลย
ก็ตัวนี้เป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ โจมตีเดี่ยวก็ไม่ได้ถึงกับแย่ขนาดนั้นนะ ค่อนข้างค่อนข้างสูงเลยด้วยซ้ำนะครับ ควบคุมอยู่กลางๆนะครับ แต่โจมตีกลุ่มนี่สูงมากๆนะ พอๆกับ Wizard หรือว่า Warrior เลยนะครับ พลังป้องกันไม่สูงมากนะครับ ฟื้นฟูอยู่ระดับกลางๆนะครับผม โอเคครับ อาชีพก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ห้า อาชีพ แต่จะเห็นว่าอาชีพหนึ่งที่โดดเด่นนะครับ จะเป็น Assassin ที่มีการโจมตีเป็นประเภทเดี่ยวนะครับ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากถ้าเทียบกับอาชีพอื่นนะ
วิญญาณแห่งเวท
อาชีพอื่นส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มกันหมดเลยนะครับ
ภายใต้กระบี่คมดาบมาแล้ว
Assassin นี่คือแบบ
ความกลัวกำลังมา
โอ้โจมตีเดี่ยวแบบเยอะมากนะครับ พลังโจมตีเดี่ยวค่อนข้างที่จะเยอะมากนะ อาจจะเก่งทางด้าน พี วี พี หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องลองเข้าไปดูในเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกเป็น Assassin แล้วก็ลองเข้าไปดูในตัวเกมเลยแล้วกันนะครับ อ่าโอเค ก็เข้ามาในตัวเกมนะครับผม
ส่งภารกิจเพื่อเปิดการเดินทางเถอะ
ตัวเกมก็ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับอ่าเกมอื่นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกราฟิกรอบๆก่อนนะครับผม นี่กราฟิกรอบๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเอ็น
หืม ผู้กล้าที่มาเข้าร่วมการทดสอบเทพเหรอรีบไปลงชื่อกับสี่เทพสำแดงเถอะ
พี ซี นะครับลิลลี่นะครับ
พวกเขาอยู่ข้างหน้านี่เอง
นี่นะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้กดอะไรนะ มันกดให้เองเลยนะครับ แค่เราแบบกดคลิกนะครับที่ด้านบนนะครับ บนซ้ายเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือเป็นระบบ auto quest นะครับ จะเห็นว่าโอ้โหเป็น สาม ดี แบบ สาม ดี แบบ Open World เลยนะครับโหภาพสวยจัดนะครับ แล้วก็มีคนค่อนข้างเยอะด้วยนะตอนนี้ เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นกราฟิกสุดนะครับผม นี่สุดหรือยังนะ เป็นมุมมอง สาม ดี คุณภาพสูงมากนะครับ อ่ะ เอาเราปรับสูงมากนะครับ frame rate สูงมากครับผม เปิดแบบ เอช ดี อาร์ ด้วยครับ นี่จัดสุดนะครับ iPad เราน่าจะรับไหวอยู่นะครับผม อ่ะ โอเค มาถึงในส่วนของการเติม code item นะครับ ที่เราแจกไป เดี๋ยวผมจะสอนเติมตรงนี้อีกรอบนึงแล้วกันนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่ตั้งค่าเนาะ แล้วก็เข้ามาตรง code item นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ code item เข้าไปนะครับ code item ตัวนี้นะครับ จะแจกเป็นตัวกวางหิมะนะครับ ตะกร้าปีศาจนะครับ ทองคำหนึ่งล้านเหรียญ แล้วก็เพชรแบบผูกมัดนะครับ สามพัน นะครับ อัญเชิญจิตวิญญาณนักสู้ สิบ ชิ้นนะครับผม ส่วน code item เนี่ย ก็ตามที่ผมพิมพ์ได้เลยนะครับผม G R A N D นะครับ Grand Launch นะครับผม L A U N C H นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองกรอกลงไปนะครับ ปั๊บ สำเร็จนะครับผม อ่ะ พอเรากรอก code item เสร็จปุ๊บนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปรับของรางวัลนะครับ ที่ อ่า กล่องจดหมายนะครับผม อ่า ตรงนี้นะครับ กล่องจดหมายตรงกลางนะครับ ก็นี่จะได้เป็นตามนี้เลยนะครับผม นี่ อัญเชิญจิตวิญญาณนักสู้นะครับ สิบ อันนะครับ อ่า แล้วก็นะครับ ทองหนึ่งล้านนะครับผม สัตว์ขี่นะครับ เป็นกวางนะครับผม นี่ เพชร สามพัน นะครับ นี่ โอ้โห ได้ปีกด้วยครับทุกคน อันนี้แค่เริ่มเกมมาเขาก็แจกแบบเยอะมากนะ เออ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ
การทดสอบเทพเพื่อคัดเลือกผู้แข็งแกร่งมีความสามารถมาปกป้องคริสตัลมายาเทพคุณเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นเกมต่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่า มีระบบอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เป็นระบบ auto quest นะครับ เราสามารถกดแล้วก็ให้เขาเดินไปได้เลย
ได้ยินว่าปีศาจเตรียมก่อเหตุ
นี่เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
ก็เลยเปิดการคัดเลือกครั้งนี้ล่วงหน้า
กดอย่างเดียวนะครับ
คุณกล้าเข้าสนามรบ
เราไม่ได้กดมันก็เดินให้นะครับ คือเราปล่อย auto ไว้ได้เลย เราจะไปทำนู่นทำนี่ได้นะครับ โห ปรับเป็นแบบ เอช ดี อาร์ คือภาพโคตรสวยครับ อันนี้เป็นแบบ เอช ดี อาร์ ระดับสูงสุดแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเล่นใน iPad เนี่ยค่อนข้างที่จะไหลลื่นกว่าในการเล่นแบบ Emulator นะครับ อ่า auto ไปรัวๆนะครับ เราสามารถข้ามได้นะครับ เพื่อให้ตัวเกมมันไปเร็วกว่านั้นนะ
ฉันสัมผัสพาลิลลี่มาก่อน
โอเค อันนี้เขาเดินให้ auto เลยนะ
เธอสามารถพาคุณและฉันกลับแดนลับได้
เรามีหน้าที่แค่กดเฉยๆนะครับ ง่ายๆครับ เรามีหน้าที่แค่เติมตังค์
ฮะ เป็นคนซ่อมแซมมาเรียเหรอ
<laughs> เติมตังค์อัพตัวละครครับผมแต่ว่าถ้าระดับมันสูงขึ้นเรื่อยๆเราอาจจะต้องอ่า
อู้เก่งจัง ลิลลี่กำลังค้นหาปีศาจอยู่ในป่าน่ะ
control เองนะครับ ช่วงแรกๆอาจจะง่ายหน่อยนะ นะครับ ก็ค่อยๆปลดเรื่องของ skill ไปนะครับ บรรยากาศในเกมค่อนข้างที่จะดีมากแล้วก็สวยมากนะครับ เห็นปะ
ข้างหน้ามีปีศาจชั้นยอด
โหแล้วภาพแบบไม่มีกระตุกเลยครับ
ลิลลี่ได้ไปตรวจสอบแล้ว
อันนี้น่าจะ frame rate ที่ หกสิบ นะ นะครับ frame rate แบบดูดิ ผมหันซ้ายหันขวาไปคือไม่กระตุกเลยครับ เออ ตัวเกมค่อนข้างทำกราฟิกมาค่อนข้างดีมากนะครับ
ฉัน
โอ้โหเหี้ยสุดจัดนะครับ
นักเวทลิลลี่
นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เขาจะมีกิจกรรมด้วยนะครับ
โชคดีที่ได้คุณ ช่วยไว้
Grand Prize Pool นะครับ ลุ้นรับ iPhone
<laughs> นับจากนี้เราก็เป็นเพื่อนกันแล้ว
สิบห้า Pro Max เลยนะครับ แล้วก็ทองคำแท่งนะครับ แล้วก็รางวัลใหญ่ตลอด สิบสี่ วันนะครับผม โดยเงื่อนไขกิจกรรมนะครับผม เราก็ต้องกดเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ เพื่อกดเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ พอเข้าร่วมกิจกรรมปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีรายละเอียดกิจกรรมให้เราลงทะเบียนนะครับ เราก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้เลยนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับนะ ส่วนรายละเอียดกิจกรรมสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กิจกรรมไว้ แล้วก็ไปร่วมลงทะเบียนกันได้นะครับ ลุ้นไอเทมแบบเยอะแยะมากมายนะครับ เห็นไหมไอเทมเยอะมากนะครับผม นี่ตามนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับผม เผื่อจะได้ iPhone สิบห้า นะครับ แล้วก็มี PlayStation ห้า ด้วยนะ โหเหี้ยโคตรเดือดนะครับ โอเคนะครับผม กิจกรรมดีๆ ช่วง Open Beta สิบสี่ วันเต็มนะครับ ก็อย่าลืมไปทำกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันต่อนะครับ โดยการ Auto Quest นะครับ ไป นี่นะครับ ทำ auto quest ไปก่อนนะครับผม วันแรกๆน่าจะไม่มีอะไรนะครับ ก็น่าจะเป็นการ อ่า auto quest ไปเรื่อยนะครับ ช่วงแรกๆเราน่าจะไหวอยู่นะครับ แล้วก็เปิดระบบนะครับที่สำคัญสำคัญนะครับ
พ่อมดมืดป่าบุกเข้าไปในแดนลับคริสตัลมายา
เดี๋ยวเราจะดูว่าวันแรกๆเนี่ยเราจะไปได้ถึงไหนนะครับ
เมือง เดินไปตามทางเดินนี้
โอเค
ก็น่าจะเจอเขาแล้ว
โอเคครับปลดระบบสัตว์ขี่มาเรียบร้อยนะครับ เป็นระบบม้านะครับ อันนี้เราจะปลดที่เลเวลสิบเจ็ดนะครับผม
ปีศาจบุกเมืองเราเจอ
quest เลเวลสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็เขามีของรางวัลนะครับ หรือว่าเป็นโปรโมชั่นนั่นเองนะครับ คืออาวุธสีชมพูชุดแฟร์ชั้นเยี่ยมนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเติมครั้งแรก สามสิบห้า บาท แล้วก็ได้รับของรางวัล สาม วันนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าอันนี้ค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับ ควรเติมเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะว่าแค่ สามสิบห้า บาท แต่คุณดูที่เราได้นะ เป็นอาวุธนะครับ ขั้นสูงมากนะครับ พลังลบเนี่ย เราจะบวกอีกถึง เก้า เก้าหมื่น หน่วยเลยนะ เพราะว่าได้ของมาครบเซตนะครับ ก็จะได้พลังลบเพิ่มขึ้นอีก เก้าหมื่น หน่วยนะครับ โอ้โห ถูกอย่างนี้ไม่เติมไม่ได้แล้วครับ ต้องเติมครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมลองเติมให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับ สามสิบห้า บาทนะครับ เติมครั้งแรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรารับทันทีนะครับ นี่ก็จะได้เป็นอาวุธนะครับ อ่า เป็นแฟชั่นนะครับ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับ แล้วก็ตั๋วอัญเชิญนะครับ แล้วก็เป็นตัวอัปเกรดตัวละครนะครับ ตัวอัพเลเวลตัวละครนะครับผม ปลดระบบยศนะครับผม ก็จะเป็นระบบอีกหนึ่งระบบนะครับ ที่ทำให้ตัวเรานะครับ มีพลังเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอช พี การโจมตีพลังป้องกันนะครับ
พลัง
สามารถอัพขั้นได้ด้วยนะครับผม
สาปแช่ง ฉันรับไว้
นะครับ โดยการอัพนี่มีวัตถุดิบนะครับนะ หลักฐานนักพเนจรนะครับ สามารถซื้อได้ด้วยเพชรด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองอัพขั้นดูนะครับ นี่พลังก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นนักพเนจรระดับหนึ่ง แต่ว่าจะเห็นว่าพลังลบเนี่ยอาจจะขึ้นไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ต้องเก็บรวบรวมพลังด้วยนะครับ มีวัสดุที่จำเป็นด้วย โอเคครับ ก็มาถึงระบบแดนลับจิตนักสู้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน dungeon นะครับในเกม ให้เราเข้าไปเพื่อ อ่า รับของรางวัล แล้วก็ อ่า รับตัว อี เอ็กซ์ พี นะครับ ยิ่งระดับสูงนะครับ ไอเทมก็ได้เยอะขึ้น แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ก็จะได้เยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองไปท้าดวลกันนะครับ อันนี้ก็ไม่น่าจะยากนะครับ สามารถ auto ได้เลย เพราะว่าตัวละครเราค่อนข้างที่จะเทพอยู่แล้วนะครับ นี่เป็นไง ทีเดียวแตก <laughs> อ่ะ อี เอ็กซ์ พี ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็โอ้ได้ อี เอ็กซ์ พี ประมาณ หกล้านนะครับ แล้วก็ได้เพชรด้วยนะครับ ได้น้ำยานะครับ หกหมื่น นะ ได้เหรียญทองอีกประมาณ ห้าแสน นะครับผม
เพื่อเปิดอัญเชิญ
อ่า โอเค ก็เปิดระบบอัญเชิญนะครับ เป็นระบบกาชา
เริ่มอัญเชิญเถอะ
ในการอัญเชิญผู้ช่วยเรานะครับผม เดี๋ยวผมจะลองทีละสิบ สีทองมันต้องมาแล้วล่ะน้อง นี่ไง สีส้มนะครับ อ่ะ ผมได้ เอส เอส อาร์ มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ นี่เป็นนกทองสามขานะครับ
แน่จิตนักสู้
อ่าแล้วก็เขาจะสอนระบบจิตนักสู้นะครับ ในการ
ไปเลือกจิตนักสู้ที่ลงทับเถอะ
เอา ผู้ช่วยเรานะครับลงสนามนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็น
คลิกเพื่อแทนที่
เอส เอส อาร์ เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบ อ่า ในการอัพเลเวลนะครับ ของตัวผู้ช่วยเรานะครับ
ฟัง
ผมสามารถอัพเวลได้นะครับ
มาทำ quest หลักกัน
ตรงนี้
งูเนื้อทราย
ต่อเถอะ
จริงๆเรารัวได้เลยนะ
กำลังนำทางคุณ
มันน่าจะตันที่ สองร้อย นะครับ แล้วก็มีระบบคุณภาพนะครับ ระบบคุณภาพคือเป็นระบบค่าการสุ่ม stat ของของ ตัวผู้ช่วยเรานะครับผมหรือว่าจิตนักสู้นั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองล้างนะครับ stat ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่า พลังกายภาพนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับนะคุณภาพของพลังพละกำลังอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับความว่องไวอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับแล้วก็คุณภาพตั้งใจอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับเดี๋ยวผมจะลองล้างดู อ่าเห็นไหมมันก็จะขึ้นมานะครับนี่ ขึ้นมาแบบเต็มเลยนะครับ สามสิบทับสามสิบ นะครับแล้วก็มีแบบทะลุด้วยนะ สามารถทะลุไปอีกได้อีกนะครับผม เอออะไรผมจะลองกดทะลุดูนะ อ๋อมันก็จะเพิ่มนะครับเป็นแบบหกสิบนะครับก็คือจะสามารถเพิ่มได้เรื่อยๆนะ นี่ก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ อ่าแต่ทะลุไม่ได้แล้วนะเพราะว่าน้ำยาเราน่าจะหมดนะครับผม <laughs> อ่าโอเคก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ
สามารถเพิ่มคุณสมบัติมากมาย
อ่าแล้วก็ ระบบต่อไปก็เป็นระบบตีบวกอุปกรณ์นะครับผม
เลือกอุปกรณ์หนึ่งชิ้น
ตัวนี้จะบอกว่าเกมนี้เป็นอ่าการตีบวกอุปกรณ์แบบ auto นะครับผมตัวอาวุธเราสามารถตี auto ได้เลยนะครับ
กดตีบวกอัตโนมัติ
เราจะตีสุดเลยก็ได้นะถ้าตีสุดเลยมันก็จะไล่ตีทีละอันให้เรานะครับ เห็นปะแต่เราจะยังไม่ตีสุดนะเพราะว่าเดี๋ยวเรารอของแดงก่อนนะครับ ระบบพลังแดนลับก็จะเป็นเหมือนการสะสม
รางวัลพลังแดนลับให้อี เอ็กซ์พีเยอะมากเลยล่ะรีบมารับนะ
อีเอ็กซ์ พี นะครับนะครับการสะสม
ฟัง
อี เอ็กซ์ พี ไปเรื่อยๆ
เสียงลมและทราย
นะครับยิ่งนานนะครับยิ่งยิ่งเราเล่นไปนานๆเนี่ยแล้วเรากดมากดรับก็จะได้
กำลังนำทาง
อี เอ็กซ์ พี แบบได้รับฟรีๆไปเลยนะตรงนี้นะครับเป็นระบบ รับ อี เอ็กซ์ พี แบบฟรีๆนะครับกดรับไปนะครับนี่ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มาได้ตั้งสี่ล้านนะ สี่ล้านแปดนะครับผมแล้วก็ได้ตัวนี้ด้วยนะครับเอาไว้อัพเลเวลของตัวจิตนักสู้นะครับผม เวลเก้าแล้วครับด้วยความรวดเร็วนะครับผม
ท้าดวลบอสโลก รับอุปกรณ์ที่ดียิ่งขึ้น
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะจบที่การท้าดวลบอสโลกแล้วกันนะครับไว้มาต่อคลิปหน้าเนาะ
พบกับกระแสน้ำพิโรธ
เรียบร้อยนะครับผม นี่ เดี๋ยววันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะครับผมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะก็มีทั้งระบบ Android นะครับ iOS แล้วก็ Emulator นะครับสามารถเล่นในคอมได้ด้วยนะครับโดยผ่าน Emulator นะครับผมนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยนะครับลงทะเบียนร่วมกิจกรรม Grand Prize Pool นะครับเพื่อรับของรางวัลต่างๆนะเป็น Gaming Gear นะเป็นลำโพงนะครับผม Marshall นะครับแล้วก็ตัว PlayStation ห้า แล้วก็รางวัลรางวัลใหญ่เลยนะครับก็คือ iPhone นะครับ iPhone สิบห้า Pro Max แล้วก็ทองคำนะครับทองคำแท่งหนึ่งสลึงนะครับก็ติดตามได้หน้าเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาต่อกันที่เลเวลหลังจากเลเวลร้อยก็แล้วกันเนาะนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมใครเล่นก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับผม โอเคครับนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ